买呢？ เทียมป่ะเป็ม EN, นมาถึงก็ได้ง่างายกิน่กินเดียวง่ายจ้ะ พี่น้องเด้วยนจ,งงจังไปเป็นไรหรอกเดี๋ยวไม่รอไงแล้วเดี๋ยวป้ามีลายอยู่แม่อาจารย์เท่านนั่งนนกินข้าวกันนอกให้พี่น้องเลยมา,มาต่อโซนนี้ไปพี่นอ้องนี่คืเสื้อผ้าเด้อโซนนี้ ซาซิโนมากลายเป็นซสซนลอ้าวเนาะดกรปวดแข้งปวดขาบนพี่น้องเลยอ้เนาะไปบิรอีกซนนึ่พี่น้องเลยจได้ไเกนนเช่วายดกเ,เชืินขน,น,นมหวานเนาะ,ะ,ะเพื่อนจะไปยินบ้าสะกมา มาโซนนี้เลยพี่น้องเลยเปิดนี่คือบ่ได้นอบบโอ้โหไปงฟางคนน่ะฟางโอ้ฟางนี่กับเต้คุณคุณยุ่งไปพี่น้องเลยสงสัยมาแต่ทาด้วยนะคนณ่ะแต่เบิดโอ้ไปไปขับไปอยู่ในเฮดบุ๊กโอ้ยนอ แมตโทรศัพท์ต่ำเฮ้พี่น้องเอ้ยเปิดแฝบกันไม่ได้บ้านเฮ้ยอยู่ไซยู่ไซเบลยู่ไซแฮ้อยู่ไซยู่ไซโอ้ยอยากมืดๆึนใเด้อเฮ้พี่น้องเอ้ยเนาะสองสาวเพื่อนสปีกูเฮ็ดหลอกปล้มเลยเฮ้พี่น้องเฮ้ยเฮ้ย เอแม่ยูใส่แม่ยูยืนยันี่ว่ะอ๋อมึงมามงแขกมึงแขกวันนี้แขกใหญ่แขกใหญ่โอ้ะข่าวไปได้ท้องแขกวันนี้อ๋อแขกใหญ่แท้เนี่โอ้อมาทายหู้งกูแขกวะลูกทายหู้งกูแขกไหมอู้แขกน้อยล้มวันนี้โอ้พลาดล้มเลยอ้าลูกระวังเมือเปืี่ยนเด้อมามาแม่จับมือมาลูกมาโอ้ โอ้ยมันมีน้ามั่อะไรลูกไ้ระวังเริ่มเลยอ้าวระวังแค่งับคอโดยอันหนึ่งสองสามนี่ไอ้แค่ตัวใหญ่มากเลยเอาเอาหางมาลูกเอาางบ่เฮ้ยพี่ยวคือไปมาเที่ยวงานงานการเปิดท่องเที่ยวของเล่าให้พี่น้องเลยเจฐกิจของเล่าวันนี้ได ในแรมให้พี่น้องไม่ต้องเือกับบ่ควายฮูร้ายไดเอทเป็นไรหรอกเนาะอาพ่นว้าขี่หางจนแเ่แล้วบางคนฝาดตกคุณเออโอ้วักไงนองแขกแขกจะกินข้นน้อยสองนบัดเดียวงับรถด้หนโองัวก็มีผูก้อยก็ะมีผู้ โอ้ยงัวใหญ่ก็ไม่รูโอ้ยกระพิงนี่เนี่เนาะแมนบ่งัวเนาะว้าวอ่าแลังกำาลมันถึกเจ้าโอ้โหงัวตายใหญ่ทอบเห้พี่น้องเลยเจอรถคอรถเฟลวนี่ยัดรถไปก่อนนี่แม่ตัวใหญ่ชอบทางสาวน้อยมาพูดเลยผม เออเนาะวบหรือบ <ersch> <ừ> ่ออางวาเหควายกัอันอันนมันล้วลูกลัน้มันดเดี๋ยวบังได้ลูกอนเดียวะเพิ่งกระโดดไปไวเลยลูกเอ้ยโอ้ปาจ่หางคนแล้วฝบังหางกนฟาดเ่นอ่ะ เนาะตัดฟูดค่ะนเลจ้ะพราแห้งนั่นไม่ได้หรอกนั่นเองเนาะอันนี้หูอะไรนี่มันคือยางไหอันนี้คืออันนี้คือหูดาบวัวนนี้นี่นี่คือหูดาบวันเนาะเลยผักขนาดแนลูกสาวถามว่านี่คือ,อยังพ่ออันนี้คือ,อยัง ครบ้าอันน้นมันล่ะอั้นมันล่ะเสนอเสนอเอเพ่นบอเฮออยากเงินให้เพิ่อนมาจากเงินให่เพิ่นนละหาเงินให้ไพ่หน่โอ้โหายงก็มีอันนั้นยังกอดแรดกอดแรดกมีเนาะ ก็มีนะพี่น้องข้างล่างก็สิเป็นสไล,ลเดอร์น้องพี่น้องเลยไปโอ,โอ้คือกันกับคนแทนี่บ่าปน่ะคือกบแท้นี่เดี๋ยวกบคือคนบ่านานานหามได้นะเพื่อนหามได้นะแอดแอดหามขึ้นขี้อาหามขึ้นขี้เจ๋มึงเดี๋ยวร้อย หมาอท่านเลยลนะ่ะเพื่อนพี่น้องเไงเี่โนแววคนบอาห้ามขื่นขีของท่านแล้วขึ้นขีดังเรียบร้อยเลยมาลงมาลงบัตรเลยกบได้หน,นึ่งโอยปลาอันนี้คือยังนี่อันนี้คือตัวแรกบ่อยังนี่ว้าตัวแรกตัวแรกบอตัวยังนี้แรกบอเอนบอ แดดได้วะแม่เด like <im> <ains> <Dead, Dead. S 1> ้ปะเนาะบริหารคือกันจังบริหาโอ้แม่ดีดอันดี้รัดขี้กันสายหนาะโอ้ตัวแรกได้เลยนะบันมีได้เนาะตอนได้เข้าไปเที่ยวอยู่เนาะป้อตะปากคนเนาะแม่บอกอันนั้นจิป่งเนาะนะเนาะอ๋ออันนั้นจิป่งฮะมันมียังหนกนะ đâu đi hai nhây các bé phù hai ngân hai khăm hồ phù hai ngân hay khăm hồ à, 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 <laughs> Nó bằng khang làng, mong hồi nào này khang làng สายซีบาทเลยเนาะลูกโป่งก็ไม่ไหยพี่้องเลยระบายที่ าทิศน่าจะเป็นมือสุดท้ายไปพี่นอ้องเลยนี่อีมืองานจบ้นเนาะสองสาวจะรบายสีพี่น้องไนาเลยะจเน้ไเลยจาไปเะาไเลยนะาไเนะ้าไลยไน้เนะาเลปนะลยปนะ้าไ้าไเปนกาะจ้เลยปไปยนะจ้เน้น,ปปน,น,นะน,น,น้น้าน,ปปน,น,น้เยนะ้าเน้าไปเานามปละ้เาตลอดนะ อ่ะสำหรับวันนี้สบายดีเด้อ